สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้เดี๋ยวผมจะ มาแนะนำนะครับผมวิธีการดูตระกูล Pink Princess นะครับ แล้วก็ White Princess White Knight แล้วก็ White Wizard นะครับผม อยู่ในวิดีโอตัวนี้นะครับผมจะมีครบทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ Pink Princess เป็นตัวที่จำได้ง่ายที่สุดนะครับผมก็คือ ใบ ตัวใบนะครับผม ถ้าด่างมาจะมีติดสีชมพูนะครับผมตัวนี้ ยังไงด่างก็ด่างนิ่งนะครับยังไงก็ เลี้ยงง่ายราคาไม่แพงครับผมเหมาะกับเป็นการเริ่มต้นนะครับ ต้นนี้ผม ตัดไปช้ำแล้วนะครับผมรอบนึงนะครับตัดยอดออกไปแล้ว แต่ตอนนี้ยอดใหม่ก็ออกมาแล้วนะครับ แต่ง่าย วิธีสังเกตนะครับผมต้นนี้ จะมีติด ขอบลำต้นที่ติดชมพูนะครับผมเนี่ยครับ สังเกตนะครับผมเป็นติดชมพู นะครับ ตอนนี้ก็คือ Pink Princess นะครับ ต่อมานะครับผม White Knight White Knight นะครับผม วิธีสังเกต White Knight ง่ายๆเลยก็คือ ตัวข้อเนี่ยครับผมข้อตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับผม จะเป็นสีขาว ส่วนลายด่างนะครับผมจะมีลายด่างอยู่สองสี ต้นที่ผมเอามาตัวอย่างมันไม่มีด่างติดนะครับ ลายด่างของต้นนี้นะครับจะมีอยู่2แบบนะครับผมก็คือเป็นลายด่างสีดำเป็นสีดำเลยนะครับดำแล้วก็เป็นลายด่างออกมาสีขาวนะครับผม วิธีจำง่ายๆของต้นนี้เลยก็คือ เนี่ยครับ ตรงก้านใบตรงเนี้ยจะมีสีขาวนะครับก็คือ White Knight นะครับจำง่ายสุดละ ส่วนตัวที่เป็นปัญหานะครับผมก็คือ2ตัวนี้ ตัวนี้นะครับผม ก็คือ White Princess นะครับผม กับ White Wizard วิธีจำง่ายๆนะครับผม2ตัวนี้ White Wizard จะมีใบกลมนะครับ ใบที่ออกมากลมกลมพอสมควรแหละ นะครับส่วนก้านก็ ติดขาวบ้างนะครับ ปกติแต่ใบสังเกตเลยครับผมใบจะกลมใบจะกลมกว่า ใบจะกลมกว่า White Princess นะครับใบ White Princess ใบจะออกมาเรียวๆนะครับผม ส่วนตัวนี้ White Knight เห็นไหมครับมันจะกลมๆต่างกัน จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับผม White Princess นะครับผมสังเกต ก้านตัวนี้จะมีสีชมพูนะครับก้านตัวนี้สีชมพู แล้วก็ ตัว White Princess นะครับ จะมีข้อ แปลกอีกอย่างหนึ่งคือ ตัว White Princess เนี่ย ไม่ต้องไปตัดไล่ตานะครับผม มันก็แทงหน่อออกมาแบบเยอะแยะเยอะแยะเลย เห็นไหมครับ ของผมยอดออกมา 4-5 ยอดเลยกระถางเล็กๆเนี่ย เห็นไหมครับ เราสามารถ ปล่อยให้มันโตไปเลยนะครับผมแล้วค่อยตัดออกมาอย่างนี้ พอมีรากแล้วค่อยตัดนะครับ เห็นไหมครับ พอเริ่มจำแนกได้ จำเริ่มง่ายแล้วนะครับ เรามาเรียงกันใหม่ วิธีจำง่ายๆ Pink Princess Pink Princess ตอนนี้จะมี ใบสีชมพู ใบใหม่นะครับ ถ้าติดด่างจะเป็นติดด่างสีชมพูเพราะใบเก่าๆมันจะมีออกสีขาวบ้างนะครับ ตัวนี้จำง่ายตัดทิ้ง ตัวนี้ White Knight White Knight นะครับผม White Knight คอก้านจะ ติดสีขาวนี่คือ White Knight ส่วน White Wizard นะครับ White Wizard ใบจะกลม ใบจะกลมขาว ลายจะสวยนะครับ เห็นไหมครับ ลายสวยถ้าติดด่าง ส่วน White Princess นะครับผม ก้านจะสีชมพู ตัวนี้นะครับ ถ้าตัว White Princess เนี่ย ราคา ถ้าใบติดชมพูมาราคาโดดเลยนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ เป็นสนิมมันนะครับ เป็นสนิมขึ้น มันต้องฉีดยาไล่นะครับ ต้องฉีดยาไล่ แต่กับผมเลี้ยงไว้บนอ่างปลาคาร์ฟผมฉีดไม่ได้ ผมก็เลยต้องยอมรับผลชะตากรรมไป นะครับผมเพราะว่าตอนกลางคืนอ่ะ ผมเปิดไฟ ด้วยแล้วก็แมงอ่ะมันมากัดตามใบด้วยครับตอนนี้ก็แก้ไม่ได้ สำหรับท่านที่ มีข้อสงสัยนะครับ ผมสามารถ ทิ้งคอมเมนต์ทิ้งคำถามไว้ได้นะครับผม ส่วนเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันถี่ขึ้นนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย